สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปท่องเที่ยววัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่กลางทุ่งนาเกษตรกรรม ในตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดร้างแห่งนี้ไม่มีชื่อแต่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดประดู่ร้างกลางทุ่ง เพราะพื้นที่วัดร้างแห่งนี้อยู่ใกล้กับวัดประดู่โลกเชษฐ์นั่นเอง ความโดดเด่นของสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นโบราณสถานที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาหลงเหลือซากเจดีย์โบราณหนึ่งองค์ตั้งโดดเด่นมองเห็นมาแต่ไกลลักษณะเป็นแบบเจดีย์ย่อมุมในผังสี่เหลี่ยม จากหนังสือวัดเจดีย์ในและนอกเกาะกรุงศรีอยุธยาโดยศาสตราจารย์ดร.สันติเล็กสุขุมได้กล่าวไว้ว่า เจดีย์เพิ่มมุมหรือเจดีย์ย่อมุมที่เรียกกันมาจนคุ้นเคยในปัจจุบัน เป็นนวัตกรรมทางช่างอย่างสำคัญที่เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเป็นต้นไป หรือราวพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 ถ้ามองจากแผนที่บน Google Map นั้นเราจะเห็นแลนด์มาร์คของวัดแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน จากการสอบถามชาวบ้านที่ทำนาในพื้นที่ได้กล่าวว่าบริเวณใกล้เคียงเจดีย์ร้างตรงนี้เคยมีซากอาคารหลงเหลืออยู่แต่ปัจจุบันไม่หลงเหลือซากและพังราบเป็นหน้ากองไปจนหมดสิ้นสังเกตได้เพียงร่องรอยอิฐกระจัดกระจายอยู่เท่านั้น ท่านที่สนใจสามารถเดินทางไปชมพื้นที่ได้สะดวกเพราะสามารถนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าถึงองค์เจดีย์ตามรายละเอียดคลิปนี้ครับ เที่ยวไหนกันวันนี้
วัดประดู่โลกเชษฐ์มันจะเป็นประดู่ร้างอ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะของวัดประดู่อ่ะอยู่กลางทุ่งนามันจะมีเจดีย์ร้าง
เหรอ อ่า นี่คืออันซีนเหมือนกันใช่ไหม
อันซีนเหมือนกันเพราะบรรยากาศแบบมันดีมากก็คล้ายๆวัดหางเสือแหละ แต่ทีนี้มันเป็นเจดีย์อยู่องค์หนึ่งอ่ะก็สวยอยู่
อ่า อืม
มันเป็นเจดีย์ย่อมุมอ่ะ
อืม อืม
สมัยก่อนเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วเคยมากับไอ้เจ้าฟุกกับนนท์แล้วก็เจเดไปกันตอนช่วงนู้นกำลังเปิด location ไป เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วจำทางไม่ได้แล้วว่ามันไปยังไงแต่รู้อยู่ว่ามันเป็นอยู่ในอำเภอเสนา
อืม ตอนนี้เรามาถึงบริเวณแยก
วรเชษฐ์
วรเชษฐ์
เดี๋ยวเราก็ตรงไปนะ
นี่ครับวัดวรเชษฐ์นี้วัดวรเชษฐ์นอกเกาะนะ เราตรงไปนะครับไปทางอำเภอเสนา
สวย งาม วัดวรเชษฐ์
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข3454
เลี้ยวขวานะครับ จาก แยกเสนาตรงนี้ ในนี้มันมี ตำแหน่งใช่ไหม
มี
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ตั้งตำแหน่งอะไร
วัดประดู่โลกเชษฐ์
3454 อีก7 กิโลเมตร
วัดประดู่โลกเชษฐ์นะตั้งตำแหน่งไปที่นี่ สำหรับท่านที่จะไปนะ สามารถตั้ง GPS ไปได้เลย จากตรงนี้ไปอีกประมาณ7 กิโลเมตรครับ เลี้ยวขวา ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นซุ้ม
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
วัดบันไดช้างนะเนี่ย
วัดไหนช้าง
แต่คือทางเข้าด้วยกันกับวัดประดู่โลกเชษฐ์นะ
ข้ามสะพานก่อนนะ
ข้างซ้ายนี่คือวัดบันไดช้าง
วัด บันไดช้าง
แต่เราตรงไปครับข้ามสะพาน
ชอบท่าน้ำแบบนี้จังเลยสวยอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
สะพานวัดบันไดช้างเลี้ยวซ้าย วัดประดู่โลกเชษฐ์
วัดประดู่โลกเชี่ย
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
เนี่ยแล้วมันจะมีทางลง มันทำใหม่หมดแล้วเดี๋ยวนะพี่
นี่ออกนอกวัดแล้วนะ
ได้นั่นแหละนั่นแหละต้องออกนอกวัดก่อน มันจะมีเป็นโคกเลย
อ๋อนี่คือซุ้มวัดประดู่โลกเชษฐ์นั่นแหละ ออกนอกวัดเลยครับ
เออนี่แหละมันจะอยู่ทางทุ่งนานี่แหละ
อ๋ออยู่ตรงข้ามวัดนะไม่ต้องเข้ามาในวัดก็ได้แต่คือ
ใช่ ไม่ต้องเข้ามาในวัด
เราตั้ง GPS เนี่ยมาที่นี่
นั่นไงเจดีย์เห็นปะเจอละ
อ๋อนู่นครับอยู่นู่นนะ
โคกนู้นโคกนู้น
อยู่ตรงข้ามวัด
นั่นไง เดี๋ยวเราขับรถลง
พวกนี้นะ
ใช่จ้ะ
นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อขับรถไปได้เลย
ใช่
นี่ลงนี่ เมตีโค้งไกลไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ครับแลนด์มาร์คเรา สามารถขับรถไปถึงองค์เจดีย์ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ผมก็ลัดเลาะมาตาม
คันนา
คันนาเนี่ยซึ่งเขาก็ ทำคันนาที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ รถยนต์เข้าได้อะ นี่ครับ
สมัยนั้นเมดเอาอีเก๋งคันเก่าเมดเข้ามา
ยอด
เนี่ยดูคันนาข้าวกำลังตั้งนั่นเลยอ่ะ สวยจัง
สวยอ่ะ
บรรยากาศดีมาก ตอนนี้มีคนมาเฝ้าด้วยนะเฝ้าทุ่งนาด้วยนะ
ถึงแล้วครับ
มีที่กลับรถเสร็จ เจ๋งมากอ่ะ เดี๋ยวไปกลับรถก่อนนะ
ก็จอดรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเจดีย์หนึ่งองค์กลางทุ่งนาเลยนะ บรรยากาศดีมาก คล้ายๆกับที่วัดโคกงู แต่ที่วัดโคกงูนั้นจะมีซากพระพุทธรูป หลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีการสร้างบูรณะขึ้นมาโดยชาวบ้านนะช่วยกันสร้าง ที่วัดโคกงูนะ สามารถดูคลิปเก่าได้ อันนั้นบรรยากาศก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าก่อเจดีย์สมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนก่อเจดีย์เขาจะไม่เอาของไว้ยอดเจดีย์เขาจะไว้ข้างล่าง ในช่วงนี้ต้นไม้
อ๋อ
มีเขาก่ออิฐเนี่ยเป็นวงเป็นวงตอนนั้นขุด แล้วก็พวกเซรามิกพวกอะไรก็เยอะ
อ๋อ พวกถ้วยชามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ป้าบอกว่าบริเวณตรงเนี้ย เคยมีเจดีย์อยู่สมัยก่อนเขาขุดหากัน คือมันเป็นเรื่องปกตินะอันนี้จะว่าชาวบ้านไม่ได้ เพราะว่าแต่เดิมอ่ะ เรื่องโบราณสถานอ่ะเขาก็ขุดหากันอ่ะขุดของกัน บริเวณตรงนี้จะมีเจดีย์อยู่ แต่ไม่เหลือแล้ว
ตามอีกโดมันมินแล้ว
มีฝรั่งมาเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
มีจ้ะมีฝรั่งมา
นี่ครับ
อ๋อ
เขาก็มีคอนเทนเนอร์ไหมก็มาทำไมวะเพราะว่าเนี่ยผมจับ GPS มาจากอยุธยาเลย
ครับ
จากตัวเมืองนู่นเลย
ครับ
เข้ามาวิ่งมาเนี่ย
อืม
แล้วก็เอ๊ะเพราะว่าเขามันมีวัด
ไอตอนนั้นชุดผู้หญิงอะมาจากไหนไม่รู้ไปถามสี่คนห้าคน
ครับ
เขามาดูอยู่เรื่อยแหละมาเที่ยวกันเนี่ย
ครับ
ก็จับ GPS มาเพราะมีวัดร้างวัดอะไรเงี้ย
ครับครับ
เขาก็มาดู
แต่ว่าฝรั่งเขาก็สนใจด้านนี้เหมือนกันเนาะ
สนใจครับแต่ก่อนมันรก
เอ๊ะใครรู้จักป่ะล่ะวันนั้นเด็กที่ว่ามาขอมาลูกใคร
อ๋อ ตรงนี้ก็
ลูกชื่อตาอะไรก็ไม่รู้พี่เมีย
น่าจะเป็นเจดีย์เหมือนกันนะ
ไอ้รวยป่ะ
อ๋อพี่เมียรวย
ติดกันเนี่ย
เออ
เพราะว่ามีเศษซากอิฐอยู่ด้วย
พี่เมียไอ้รวยเออไม่รู้จักนะเขามาไปนั่งคุยกับฉันที่นู่นนะ
พูดไอ้นั่นไม่ออก ท้องสุวรรณา
ถัดมา ก็เราจะเจอบริเวณนี้จะเป็นอิฐนะคล้ายๆอิฐปูพื้นน่าจะเป็นส่วนของอาคาร
อาคาร
นะใกล้ๆกับเจดีย์นี่แหละครับ
เพราะไอ้นี่ตูดมันเข้าไปหน่อยเดียวเนี่ย